สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลโนตอีกเหมือนเดิมนะครับ มาจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Isuzu Spark เครื่อง 1,900 ครับ จัดเต็มระบบบอกได้เลยว่าสุดมากๆนะครับ นะครับ ก่อนที่จะมาฟังโปรโมชั่นนะครับว่าคันนี้นะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้ ใช้โปรโมชั่นออกรถไปเท่าไหร่นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ของแต่งกันก่อนนะครับ ว่าแบบนี้ ลูกค้าชอบหรือเปล่านะครับ ด้านหน้าเลยเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ก็คือ ขยับ ไฟเป็นตัวท็อป แต่งครบเซตเลยนะครับ เพราะว่าไฟเดิมๆเนี่ยจะเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับ ตัวนี้ใส่โปรเจคเตอร์ให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวฝาคาร์บอน ทรง A ฉ่ำๆเลยนะครับฝาคาร์บอน เงาแวบ เงาตาแตก นะครับ แล้วก็จด2สีให้ด้วยเรื่องของเรื่องนะครับ จด2สีให้ด้วยนะครับ ดีๆแบบนี้นะครับ สวยๆหล่อๆ ขาวตัดดำโห สุดมากๆนะครับ มาดูที่ล้อนะครับ อันนี้ล้อเป็นล้อ SSR นะครับ สีเทากัน ชุดแต่งเนี่ย ตัวครอบดุมตัวน็อตแล้วก็คาลิเปอร์เบรก ลูกค้าเลือกเองได้นะครับ อันนี้ใช้เป็นสีน้ำเงิน โอ้โห มันตัดดูแล้ว สวยมันขึ้นมากๆนะครับ เงาเลย นะครับ มันตัดกับตัวสีน้ำเงินเนี่ย บอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะครับ ขยับมานะครับ ในส่วนของสเต็ปโหลดนะครับ สเต็ปโหลดคันนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้า 3 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับ ก็คือ ทรงมันสวยเลยนะครับ หน้า 3 หลัง 3 นะครับลูกค้าเนี่ยขอขยับลงมาอีกนิ้วหนึ่งสำหรับด้านหน้า เพราะว่าปกติเซลโนตเนี่ยที่ทำให้กับลูกค้าเนี่ย จะใช้โหลดหน้า 2 นิ้วเขาบอกขออีกนิดนึงนะครับ ก็ออกมาลงตัวสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่านิดเดียวนะครับ ไม่เยอะมาก นะ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับยังไม่จบนะครับสำหรับตัวไฟด้านหลัง ก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เป็นไฟ Duosonic นะครับก็เป็นไฟเกรดตัวท็อปเหมือนกันนะครับตัวไฟนะครับแล้วก็จะมีท่อของมอเจริญท่อไอเสียด้วย นะครับ ภายในกันบ้างนะครับภายในเราก็จะอัปเกรดจอวิทยุให้นะครับเป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับพร้อมกับ วัดบูทนะครับ60 ปอนด์อีก1ตัว บอกได้เลยว่า สุดมากๆสำหรับตู้ซิ่งคันนี้นะครับสำหรับตัวตู้อลูมิเนียมนะครับตัวตู้อลูมิเนียมเนี่ย สามารถเลือกไซส์เลือกขนาดเองได้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นขนาด2 เมตร 10นะครับพร้อมวิ่งงานเลยทุกอย่างจดทะเบียนให้หมดจดทะเบียนขนส่งให้เรียบร้อยนะครับฝาคาร์บอนก็จะจด2สีให้นะครับออกไปนี่ไม่ต้องกลัวครับ วิ่งงานได้เลยครับถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดนะครับผม ก็โปรโมชั่นนี้นะครับจัดอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับแบบนี้เลยนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ หรือโทรมาที่ 085-965-3536 นะครับวันนี้คลิปนี้เซลโนตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ